ฮะดีษซอฮีฮ์คืออะไรครับอาจารย์
ฮะดีษซอฮีฮ์ก็คือฮะดีษที่
อืม
คนรายงานฮะดีษเนี่ยนะมีอาดาละห์
ครับ
นะมีความยุติธรรม
ครับ
แล้วก็มีความจำที่แม่นยำ
อืม
นะ แล้วก็สายรายงานติดต่อกัน
ติดต่อกัน
ไม่มีข้อบกพร่อง
ครับ
นะไม่มีข้อบกพร่องแล้วก็ไม่แปลกกว่าคนอื่น
อืม
นะ
ครับ
ตามมุดดอบ
ครับ
คนรายงานมีอาดาละห์มีความยุติธรรม
มีความยุติธรรม
แล้วก็มีดอบก็มีความแม่นยำที่ดีแบบสมบูรณ์
นั่น ครับ
นะแล้วก็สายรายงานต่อเนื่องไม่ขาดช่วงปราศจากข้อบกพร่องแล้วก็ไม่แปลกกว่าคนอื่นอันนี้เป็นคุณสมบัติของฮะดีษซอฮีฮ์
ครับ นี่คุณสมบัติ
ฮะดีษฮัสซันนะฮะดีษฮัสซันกับซอฮีฮ์เนี่ยเหมือนกันเลยต่างกันตรงไหนรู้ไหมใน5ข้อเนี่ยใน 5ข้อของเงื่อนไขฮะดีษซอฮีฮ์เนี่ย
ครับ อืม ครับ
มีอาดาละห์เหมือนกัน
อันตรายเหมือนกันเลย
มีอาดาละห์เหมือนกัน
ความยุติธรรม
มีความยุติธรรมเหมือนกันมี ตามดอบคือมีความแม่นยำอันเนี้ยแม่นยำน้อย
อ๋อมันยังน้อยไปหน่อยมันจะเหมือนกันเนี่ย
ไอ้ 3ข้อหลังนี่เหมือนกันสายรายงานติดต่อกันไม่แปลกแล้วก็ไม่บกพร่องอันที่สองอ่ะที่มันเรียกว่าตามมุดดอบตามว่าตามมาสมบูรณ์กับคอฟฟัดดอบแปลว่าเบาลงมาหน่อยการท่องจำอาจจะมีแบบ
เหมือน อ่า
พลาดบ้างนิดหน่อย
คือ จำเหมือนกันแต่จำน้อยลงมาหน่อย
จำเหมือนกัน น้อยลงมาหน่อยไม่แม่นยำแบบ 100% 100% นี่คือดิซอฮีฮ์
ไอ ไอส่วนข้ออื่นเนี่ยเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลยเพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่าฮัสซันลีซาติฮีคือตัวมันเองฮัสซันตัวมันเองซอฮีฮ์
ครับ ครับครับญะซากัลลอฮุค็อยรันครับ
แล้วก็
อ่า
ที่เราพูดกันเมื่อกี้ที่บอกว่าฮะดีษซอฮีฮ์ที่เราพูดถึงเมื่อมันขัดแย้งกันสองบทเนี่ยที่เราบอกว่าฮุกกลมการปฏิบัติอยู่นี่แหละคือฮะดีษซอฮีฮ์คือฮะดีษที่สายรายงาน ทุกคนนะคนที่หนึ่งรายงานจากคนที่สองคนที่สามเจอกันถูกต้องไม่ได้ขาดช่วงหายไปจนกระทั่งถึงนบี
อ่าครับ
สายรายงานเนี่ยติดกันทุกรุ่นเลยไม่มีใครหลอกลวงได้
อ่า
แต่ละคนท่องจำแม่นยำมากเลยแม่นยำมาก
มุตะวาติรนะ ที่ เป็นแต่ละชั้นแต่ละชั้นใช่ไหมอาจารย์
ใช่แต่ละชั้นในท่องจำหมดไม่มีผิดพลาดหะดีษรายงานเป๊ะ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 หมดเลย
ครับ
แล้วก็มีความยุติธรรมหมดทุกอย่างเลย
ครับ
รายงานเหมือนกับคนอื่นหมดเลยไม่แปลกด้วยไม่มีข้อบกพร่องใดๆเลยไม่มีข้อตำหนิเลยนี่คือซอฮีฮ์
ครับครับก็คงเป็นที่ชัดเจนนะครับพี่น้องนะครับอาจารย์อธิบายอย่างชัดเจนแล้วนะครับซอฮีฮ์กับฮัสซัน ครับ